Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขออนุญาต ตกลง สามีเกิดนะไม่ใช่
Happy
เดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาก็มีพี่เปียกซึ่งเป็นหลักของ ตำรวจและก็เป็นหลักของ จักรดาวแปดอยู่ ในหน้าที่ของการประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยพี่เปียกจะเข้ามาช่วยดูแลตลอดเป็นตำรวจท่านเดียวที่ไม่เคยขาดนะไม่เคยขาดถ้าพี่เปียกไม่ติดธุระจริงๆพี่เปียกจะมาทุกครั้งนะครับแล้วมาช่วยจัดความสนุกสนานให้กับเพื่อน ก็เกิดเดือนกุมภาพี่ต่อยเช่นเดียวกัน พี่เอาไม่เกี่ยวนะพี่เอา
พี่เอาจะกอดไว้ค่ะ
แล้วก็พี่แดง นะพี่แดงทำถูกต้องคือสามีอยู่ข้างหลังก็เลย ไม่มา ครับ จริงๆแล้วสามีไม่กล้าโผล่ข้างหน้า ก็แล้วก็เป็น โอกาสดีของเพื่อนธีรเดชนะครับ ที่เกิดในเดือนนี้แล้วก็เมื่อเช้าขออนุญาตเราก็พูดถึง สิ่งที่เพื่อนธีรเดชได้ผจญมาในช่วงหลังเกษียณมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดในการฉลองวันเกิดของ นอกเหนือจากยินดีกับพี่รันแล้วก็ขออนุญาตยินดีกับวันเกิดของเพื่อนเปียกเพื่อนต่อย น้องแดงนะข้ามตรงนี้ไปนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบ สิ่งที่ปรารถนานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือหายเจ็บหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับ โดยเฉพาะเพื่อนธีรเดชครับยินดีกับความ พ้นทุกข์ที่เกิดขึ้นที่เป็นทุกข์ที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีมาก ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เกิดแล้วแคล้วตายเมื่อไร ต่างเกิดมาใช้เวรกรรมหรอกนะ เกิดแล้วไม่แคล้วตัวปลาผมลิขิตนั้นกันมาผูกดวงชะตา เรื่องเอ๋ย รักดีรักชั่วรักตัวต่างคน ต่างมีต่างจนทุกคน ต่างเคย จดจำเรื่องช้ำเปรียบเลยไม่ควรท้อใจอยู่เลยทุกคนลงเอยด้วยตาย ให้คงประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไทย ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคน ที่ แม้ชัดเจนภูมิใจ แก่น ยืนยันกันแค่เดียว ต่างมองเพียงเหตุไรครั้ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ญาติเพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่จะอวยพรวันเกิดให้กับ เพื่อนที่เกิดในเดือนมีนา นะครับก็มี 12 16 22 แล้วก็ 26 27 ครับ แล้วมี นอกจากจิ๋วแล้วมีใครอีกครับที่เกิดในเดือนมีนา สุภาพสตรีไม่มีแล้วนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวัน International Women Day วันสตรีสากลนะครับวันสตรีสากล ก็ วันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับคุณติ๋วเป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เกิดในเดือนมีนาครับก็ขออนุญาตอำนวยพรให้เพื่อนทุกท่านและครอบครัวที่เกิดในเดือน มีนานะครับขอให้มีความสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ ที่สำคัญก็คือดูแลสุขภาพร่างกายเมื่อกี้เพื่อนมันทูลมาเตือนว่า ช่วยบอกเพื่อนๆด้วยว่า สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับหมั่นไปดูแลไปตรวจสุขภาพร่างกายให้สม่ำเสมอนะครับบางคนบอกว่าถามว่าเป็นอะไรไหมบอกไม่เป็นไม่เป็นเพราะอะไรไม่เคยไปหาหมอเลย ก็แน่นอนนะครับไม่ตรวจก็ไม่รู้ก็ขออนุญาตว่าเป็นคำเตือนจากเพื่อนๆบางคนที่บอกมาว่าดูแลสุขภาพแล้วก็ ในบรรดาเพื่อนที่เกิดในเดือนนี้นะครับแล้วก็เพื่อนหลายท่านที่ จะเกิดในเดือนต่อๆไปก็ขอให้ อยู่กันอีกอย่างน้อยพี่วิลาก็บอกว่าจะจัดงานครบ100 ปีเตรียมทหาร ปัจจุบันนี้จัดงาน60 ปี พี่วิลาบอกอยู่อีก40 ปีเพื่อจัดงาน100 ปีเตรียมทหารให้ได้เตรียมทหารรุ่น8แล้วก็ขออนุญาตให้เป็นอย่างนั้นได้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีความสุขกับชีวิตครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
Happy birthday to you.
Just one be your
ขณะนี้ลำไยกำลังเต้นอยู่
Around my neck and let me everywhere. Oh, let me be.
โอ้
Baby, let me be. Around your ring the night. Wrap your fingers to my hand. I got a feel oh, let me be.
โอ้
Don't wanna be your tiger. I don't wanna be your lion. If I continue, love, just want to be your teddy bear. Put the chain around my neck and let me anywhere. Oh, let me be. Oh, let me be. Don't wanna wait.
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
Oh yeah.
เหมือนดังโลกนี้ใจ อันตา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ในช่วงเวลา ที่ต้องจากไกล
หากเธอมีใจก็บอกกัน
สักหน่อย อย่าให้รอคอย อย่างนี้ เลย
Oh yeah.
ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย เกิ
ทำเฉยฉันเองกลับบ้าน ไป ว่ารักเธอ ที่เธอ โอ้ย
โลกนี้สดใส ขึ้นทันตา
เวลาที่ต้อง
เข้าใจพักผ่อน
ที่เพียงหัวใจ
พระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตา ที่งามจากนั้นก็ดังว่า ตาทำตาสาวคน ตัวของพี่ คนใจยาก นิดคิดแน่กมล ทางโลกไม่สนมี คนก็เพียงน้ำใจ ชนก็เพียงน้ำใจ โอ้เอ๋ยเจ้าดอกสว่าง รักใจแทบขาดของดวงใจ รักใจแทบขาดของดวงใจ เหมือนไฟจากน้อง เมื่อทางโยกโย เมื่อน้องรักโว่ารักพี่คนนี้ก็ว่า รักพี่ไม่มีหลอกหยอกบอกตรงตรงที่โต พี่คนจนไม่มีเงินหารอรักพี่เพียงหัวใจ พี่เพียงหัวใจ รอรักพี่เพียงหัวใจ